อ้า
ปวดที่ไหน
ย โอ้โอ้ยทีที่ของแกเอาไปเอาไปฉันจะตายอยู่ในวงนี่แหละมาอย่าตีฉันไม่เอาจอแบบโอ้โห
กูรอด
รอดโอ้ Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมโอเคโอเคแล้วก็พี่ขวัญ KNcrazy นั่นเอง
สวัสดีค่ะ วู้ฮู้
ใช่วันนี้เราก็จะมาเล่น minigame ที่ชื่อว่า ที เอ็น ที Tag กันนะครับ
โอเคค่ะ
โอเค ไปตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Hypixel
ไฮพิกเซลเซิร์ฟหนึ่งในใจคุณ
<laughs> ใช่เหรอไปโปรโมทเนี่ยเขาจะขนาดนั้น
<laughs> มาค่ะ
ได้ตังค์ไหม
ที เอ็น ที Tag ค่ะ ไม่ได้ตังค์แต่ได้ยศ วาย ที ค่ะ
โอเคปะนำ
<laughs> นำค่ะ มาแล้วค่ะ อุ๊ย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 
ว้าว
เตงดำน้ำกัน
ด่านนี้
เตง ตึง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 เตงเตงตึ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 งอันนี้เราต้องยืนนิ่งๆ หรือว่าต้องเดินถอยหลัง เดินถอยหลังดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่า ชิบหาย ถอยหลังก็โดนเลยไง อ้า
อ้าวโดนแล้วไงเค
เค เอ็น ก็โดนเหมือนกัน เค เอ็น เค เอ็น ไม่ไหวแล้วเค
ทำไมมันไม่วิ่งอ่ะทำไมมันไม่วิ่งมันไม่วิ่ง
เอ็น ต้องวิ่งหนี ไม่ ไม่นะคะ ไม่นะคะ เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ ขอวิ่งอ้อมก่อน
โอ้ย
โอ้ยมันวิ่งหนืดมากอ่ะ บอกเลยบางทีมันก็แบบกระตุกกระตุกอ่ะ เข้าใจอารมณ์ใช่ปะ
ใช
เฮ้ยมี
่
ที เอ็น ที ตามเขามาหนึ่งคน ชิบหายแล้ว ทำไมไม่วิ่งวะ วิ่งดิวะ วิ่งดิ
ใช่ มันไม่ยอมวิ่ง
วิ่งดิ มันไม่ยอมวิ่งเลยอ่ะ อ้า ตายแน่ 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 เค เอ็น ตายแน่ โอ้เมื่อกี้เห็นผ่านหน้าไปหนึ่งคน
ว้า
ไม่ <laughs> สามวิสุดท้ายค่ะ อย่ามีใครมาแฝง เค เอ็น นะ
โอ้ย
โอเค
เอ้ยตาย
เอ้า แก ไม่น่าทิ้งพวกเราไปเลยเต็ง เต็งมาสอนเขาตรงนี้น่ะ ตอนนั้นเต็งเล่นไงนะ เต็งตีใช่ไหม
เฮ้ยเจอ
<laughs> อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่เราไปอยู่ข้างในไม่ไม่อยู่ข้างในอยู่ข้างในเออ
อ๋อ อยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้ย มี ที เอ็น ที มาแล้วอ่ะ
มันไม่สนใจหรอกมันขึ้นยาก
เอ้ย ไม่แน่ คนนี้ คนนี้มันจะมาหาเราละ มาดิตีหัวแตกอะ
ถอยออกไปก่อนแล้วถ้ามันค่อยๆขึ้นมาค่อยเดินมาตีไม่งั้นจะกระโดดตีเธอได้
อ๋อ เฮ้ย ได้ยินเสียงบันไดโอ๊ะ
เออมีก็ตีมันออกไปตีมันออกไปตีมันออกไป
ตกใจ ตกใจ อ๋อ ทำไมอ่ะ ไม่ให้มันอยู่ด้วยเหรอ
<laughs> ย้ายมันอยู่ด้วยใช่
เฮ้ยสงสารนั้น
แต่มันมีวิธีนะเรากระโดดตีปุ๊บแล้วแอบอยู่ใต้นะ
ไหนไหนใต้ไหน อ๋อ ข้างล่างเหรอ
ใต้พี่อยู่เนี่ย
<laughs> หลบหลบรออย่างนั้น แล้วก็มีตัวตัวตายตัวแทน แต่ไม่แน่มันอาจจะมาแปะเราก็ได้ ตาหน้ามันเป็นอะไรเงี้ย โอ้ยมาแล้ว ที เอ็นที
เธอมันมาแล้ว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 ถอยถอย ซ้ายข้างขวาเออ
น้องตัวถอยตัวแทนน้อง อ้าว ตาย อะไรอ่ะ What the heck พวกคุณขี้โกง
ตายเรียบเลยครับเป็นคนที่แอบจะตายเรียบเลยครับ
<laughs> พวกคุณขี้โกง
<chuckles>
<laughs> คนเมื่อกี้ก็ตายเหรอ คนข้างๆเราอะ <laughs> ระเบิดไปด้วยกันใช่ไหมสมน้ำหน้าว้าย
ใช่ โอเคพาพาไปเร็วพาไปเร็ว
เฮ้ยเธอ อันนี้เขาเรียกอะไรนะซูเปอร์แมน สไปเดอร์แมน
ไหน
สไปเดอร์แมน ฮัลโหล
อันนี้
ฮัลโหล
อันนี้เหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหล
นี่ไม่แน่ใจอะ
ไม่แน่ใจมันคือตัวอะไร สไปเดอร์แมน เราว่าชัวร์นี่มันชุดของสไปเดอร์แมน
เมื่อไหร่จะเริ่มเนี่ยโอ้มาแล้ว
จะเริ่มแล้วเนี่ย ถอยหลังก่อนเลยจังหวะนี้ฉัน อ๋อ อ๋อ
ไปแล้ว
อ๋อ โดนอัดมุม โดนอัดมุม โดนอัดมุม
เคไปแล้ว
no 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 oh no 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 อย่างนี้ไม่ดี กุ๊กกุ๊ก oh no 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 อย่างนี้สงสัยไม่ดี กุ๊กกุ๊ก โอเค <laughs> ไปละ
ไปแล้ว <laughs> ไม่
ไปข้างล่างดีกว่า
ไม่อยู่ด้วยหรอก
ไปหลบในรูดีกว่า
อืม
<gasps> จะตีหนูทำไมคะ
อยู่ตรง งานจูชั้นเลิศ
อย่าตีหนูค่ะ อย่าตีหนูค่ะ หนูหลบอยู่ค่ะ
แอบ
<gasps> ต้องแอบนะ กดชิปด้วยนะ
ตัวนี้ก็ เออตัวนี้ก็จูได้
ห้ามหายใจแรง ห้ามหายใจแรง เดี๋ยวคนเห็น
ไม่เห็นเรา
เดี๋ยวคนเห็นห้ามหายใจแรง
หนีไปจากตรงนี้ก่อนนะครับตัวนี้น่าจะไม่ปลอดภัยอีกสิบวิ
<chuckles>
โอ้แปด
เป็นอะไรบ้างวะเนี่ย ทำไมชอบตีกันฮะ เป็น ที เอ็น ที ก็ไม่ได้เป็น
สี่ สามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง โอเค รอดชีวิตจากมหันตภัยระเบิดนะคะ
มี teleport ด้วยอ่ะ
อึ๊บ โอ้
teleport คือไว้ทำอะไร
teleport อะไรหรอ
มันเป็นรูปตา Ender อะ
อ๋อ ก็สามารถ teleport หนีได้
ไม่ Ender อ๋อหนีไปไหนอ่ะ
เธออาจจะได้ไอเทมพิเศษมา เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนสุ่มๆอ่ะบางที่
อ๋อ ไอ้บ้ากดแล้วมันจะไปอยู่ตรงกลาง
อ๋อ <laughs> เอาแล้วไง
ชิบหาย
โอเค โดน เค เอ็น หลอก ไม่รู้หรอก เคนไม่เคยเจอ
โดน ไม่โดนหุยตรงนี้จูก็ดีอยู่นะมีน้ำมีอะไรให้ตกด้วยอ่า
ดีดี ถ้าได้ที่จุกดีก็ดีไปไง
เคกำลังหลบเนียน
เฮ้ย เคนกลัวจังเลยอ่ะ
<chuckles> เนียนบอกโคตรเนียน <laughs> อยู่ไหนกันนะที
ไอ้บ้าตกน้ำ
เอ็นที ถ้าเลยเอ้ยไอ้พวกที่ขึ้นมาข้างบนน่ะมันขึ้นไปได้ไงวะอยากรู้เราขึ้นไม่
ไม่รู้ว่าเหมือนกัน มันมีทริคของมันอยู่อ่ะ มันจะมีบล็อกที่แบบบักบักแล้วมันกระโดดขึ้นได้มั้ง
เดินมาตรงนี้ <chuckles> ไม่เห็นได้ไงวะเคเคยังรอดเว้ย
เคนก็ยังรอดนะ โอ้ย รู้สึกกลัวมากจังหวะนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไง ที เอ็น ที
โอ้ my gosh อย่าได้เป็นแค่นั้นละค่ะ น่าจะปลอดภัย
ขับตีกันอยู่ตรงขับตีกันอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
มาแล้ว
โอเค มีเป็นกี่คนน่ะ มันไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเป็นกี่คน
<chuckles> ไม่รู้ครับรู้แต่ว่าจูกหลบ ที เอ็น ที เฮ้ยโดนจนได้
<chuckles> โอเค สู้เขา เคอย่าเป็นอีกนะ
ไม่จุกแป๊บ
เคต้องรอดไปกับเขา
จุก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  <chuckles>
ตอนนี้เหลือ สิบห้า player นะคะ เคอย่าเป็น เคสิบสามวิ สิบสอง
<chuckles>
เร็ว
หลบแป๊บอ้าวโอ้ยทำไมมันหนืดอ๋อ
เคมันตามเธออยู่
เอ็นี่วะเถาวัลย์โอ้ยรอด
เออโอ้ย เคโชคดีมากค่ะ ลุงเมื่อกี้ที่เคโดดลงมาเขาก็อยู่นะ <laughs> เขาเห็นเหตุการณ์ดีเลยแหละ
โอ้อยู่รู้เมื่อกี้ใช่ไหมเคเอ็น
ใช่ เคเป็นเหรอ เคเอาไปแปะคนอื่น เคอย่าแกล้งกันดิวะ โอ้ ยิ่งหาคนอื่นแปะยากอยู่เนี่ย ไอ้บ้า มันใช่เวลามาแกล้งไหมฮะ
เหรอ อะไร
ฮะ ก็รู้อยู่ว่าเขาเดินหาคนช้าเอาไป เอาไปคนอื่น โอเค เดี๋ยวเขาตาย
โอ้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 ได้ไงได้ไงเนี่ยวิ่งสวนมันทำไมอะ
มันไม่มีคนมันอยู่ข้างบนแล้วจะตียังไงล่ะ
เมื่อกี้ไงคนเมื่อกี้
ตีไปแล้ว
พี่เคน
เออไม่ทันแล้ว งอนเคแล้วแม่ง
เดี๋ยวเขาให้ล้างแค้นให้นะเธอนะ
เฮ้อไม่ต้องเลย ถ้าทำให้แปะเขาก็ไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นหรอกนะ งอน ไม่ต้องมาจุ๊บเลย งอน ไม่ดูให้ด้วย เล่นไป
โอ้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 
จะไม่พูดสักคำเลย
อย่าหัวร้อน
ไม่พูดสักคำเลยสมน้ำหน้าโดนแล้วสมน้ำหน้าว้าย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 ขอให้ตุ้มขอให้ตุ้มขอให้ตุ้ม <laughs> ขอให้ตุ้มหันมาตีหันหันมาตีหัวฟ้าลูกตีตีมันตีมันตีมัน
เอ้ยเอ้ย
<laughs> สิบวิสุดท้ายตูมแน่ห้าสี่สามสองหนึ่งดูมอ้าวดูม <laughs> ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะคะ <laughs> สมน้ำหน้า <laughs>
ไม่เป็นไรอ่านเล่นไปเลยไป
ด่านต่อไป ด่านอะไร อุ๊ย ด่านดอกไม้ใหญ่ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ
ไม่ชอบ
ด่านนี้มันต้องปีนขึ้นสูง
ไม่ชอบไม่ชอบมันโล่งเกินไปอะ
ก็ก็ตีออก
แต่นี้มันโล่งไป
ไม่เป็นไรหรอก มันก็มีที่หลบอยู่ ถ้าขึ้นสูงได้ทันอ่ะนะ <laughs> อย่าตี เค เอ็น นะคะ เดี๋ยว เค เอ็น จะถอยหลังนะคะ ห้ามตี เค เอ็น นะคะ
จะตีให้
เอาชิบหายแล้วฉันเป็น ที ที ได้ไงวะ
อ่าโอเคไปเคเอ็นวิ่งไป ลากหล่น เนียนเหรอเพื่อน
เคนตายแน่นอนตอนนี้
<laughs> หนีแป๊บ
โอ๊ย ทำไมคนนั้นมันกระโดดขึ้นข้างบนได้
แป๊บ
เรากระโดดขึ้นไม่ได้อ่ะ
หนีแป๊บ
ชิบหายแล้ว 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 ไอ้หนู เนียนเหรอ
เออ
อ้าไอ้หนูอย่า ไอ้หนู ไอ้ขอให้ฉันได้หายใจด้วยเถอะ ไอ้หนู เอาไป โอ๊ยไม่วิ่งเหรอไม่วิ่งเหรอ
ออกไปออกไปออกไป ออกไป
ไม่วิ่งเหรอวิ่งดิวิ่งดิโอ๊ยไม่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 ขอฉันรอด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 
หลบแป๊บ
ขอฉันรอด
เดี๋ยวไปตรงอื่นดีกว่า
ขอฉันรอดโอ้ my god มือไม้สั่นทำตัวไม่ถูกเออรอดแล้วเออ
เฮ้ยทำไมระเบิดมันกระจายอ่ะ
กระจายเหรอเคตายปะล่ะ
ไม่ไม่ตายแต่คือเมื่อกี้มีคนตายใช่ไหมแล้วแล้วมันก็กลายเป็น
เออ
ที เอ็น ที กระเด็นออกมารอบตัว
โอ้ยเมื่อกี้เขาเกือบตายแล้วอ่ะหืมโชคดีนะแปะคนนั้นแล้ววิ่งหนีมาทันเอา ที เอ็น ที ตรงนั้นสองคน โรคจิตอ่ะโรคจิตชอบให้คนตกลงมาอ้าวนั่นไงโดนเลยฉัน โหคิดว่าจะเนียนหลบได้เหรอโอ้ยชิบหายแล้วตีไม่โดน มันเป็นโชคร้ายของ เค เอ็น มากโอ้โหดูดิมันวิ่งขึ้นข้างบนน่ะ โชคร้ายของ เค เอ็น มากอ่ะ เค เอ็น ต้องจู้ก่อนจังหวะนี้
เอาหล่น
ว้าย ไอสตีฟเอากลับคืนไป ที เอ็น ที ของแก ที เอ็น ที ของแก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ที เอ็น ที ของแกเอาไป เอาไป โอ๊
ปวดที่ไหน
ย โอ๊ยโอ๊ย ที เอ็น ที ของแกเอาไปเอาไปฉันจะตายอยู่ในวงนี้แหละมาอย่าตีฉันไม่เอาซ้ำแบบโอ้โห
กูรอด
รอดโอ้โอ้
เมื่อกี้วิ่งวนไปวงกลมเลย
โอ้ โอ้ โอ้
อย่างฮา ตายเหรอ
ไม่ตายเคนยังรอด แต่เคนก็แบบเฉียดฉิวชิบหายแล้วเมื่อกี้เนี่ยแบบอื
เฮ้ยเห็นเกณฑ์กำลังขึ้นบันไดใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกลัวตกบันไดอยู่เนี่ย หวังว่าไม่ใช่ขึ้นมาแล้วเจอเอ้า อะไรอ่ะมาเริ่มกันใหม่นะคะโอ้เมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคสงสัยเขาคิดว่าเราบินมั้งเขาก็เลยเตะเราออก <laughs> ไม่ใช่หรอก เขาคิดว่า KNcrazy โป KNcrazy โปไม่ใช่ไม่ได้โปนะ
เฮ้ยสิงโต
เอ้ยสิงโตน่ารักเฮ้ย
ทำไมคนเขาไม่ใส่ skin จังเลย
เขาคิดในทางที่ดีเขาว่าจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วไม่อยากจะเปิดเผยตัวก็เลย ปลอมชื่อก็ได้อาจจะมีส่วนเพราะเหมือนเป็นยูทูบเบอร์ก็จะเป็นเหมือนแบบ
อืม
คนอื่นชอบมาแกล้งไง จะแบบเออเห็นว่าเป็นยูทูบเบอร์ก็จะแบบเออชอบมาแกล้งต้องตีให้เราโดนก่อนคนแรกอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไม ทำไมเขาเดินตามเราอ่ะ อย่าบอกนะเป็นเด็ก
ใคร
มีคนเดินตามเราไงเมื่อกี้ อ้าวทำไมมาอยู่ด่านนี้ล่ะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยเรา ลง มีคนตามเราจะเห็นอยู่
ตามใครตามเธอตามเรา
ตามเรา
ไม่รู้เราวิ่งหนีก่อนตรงไหนมันรอดเนี่ยโอ๊ยทำไมวิ่งกระโดดไม่ได้ มันไม่ค่อยปลอดภัยสักที่เลยอะค่ะ ที่มันต่ำๆมากเลยค่ะ
มีมีมี มีที่ปลอดภัยเยอะอยู่
โอ๊ย
ขอแค่ขึ้นให้ได้ก็พอ
ตกใจ ตกใจหมด <gasps> โอ้โอเคค่ะ ตรงนี้น่าจะปลอดภัย แต่ว่า ที เอ็น ที เหมือนจะมาแล้วค่ะ เราต้องหนีค่ะ เราต้องกระโดดหนีไปทางอื่นค่ะ
โอ้ยแล้วจะมาตีกันเองทำไม
ที เอ็นทีมาค่ะ เต็งสี่วิสุดท้าย เต็ง ไม่โดนใช่ไหมโอเครอด
รอดรอดรอดอยู่ข้างบนไม่เจอที
เย่จีจี
เอ็น ทีเลย
รอดเหมือนกัน ขึ้นต้นไม้ได้ไหมอะ
โอ้ยตีคุณหล่นมาทำไม
เอาชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว
โอ้
ไอ้คนที่เล่นไม่ค่อยเป็นเป็น
ย
ที เอ็น ที เหรอนะ โอ้ย เวลาเหลือเฟือค่ะ ยี่สิบ สี่สิบ ซิคอนนะ เวลาเหลือเฟือ
ชื่อเคน
<laughs> อะไรนะ
เราเหรอเจไม่เห็นเราเหรออีอี
ไม่เห็นน่ะ เอ้ยนาย
นี่ไง
นาย นาย นายจะมาตายกับเราปะนาย นายจะมาตายกับเราปะนาย
เอาตีกันอยู่นะเดี๋ยวนะ
นาย โอ้ ย
เคนล่วงอะ
จริงๆก็ไม่ได้อยากล่วงนะ จริงๆอยากตีให้เขาล่วงลงมาอะไรอย่างงี้ เราจะได้แบบไม่ต้องหาคนอื่นตีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
โอเคไม่สนใจเราอ่ะ
ไม่เห็น จะบอกว่าเราเป็นคนที่ตาถั่วมาก ไหนเราไม่เห็น player สักคนหนึ่ง
ว่าเคนตาถั่ว
เออ โอ๊ยชิบหาย พอดีว่ะ ขอโทษนะคะ คนเมื่อกี้ แคนไม่ได้กะจะทำแบบนี้แต่ว่านะ มันต้องทำนะคะ คนเมื่อกี้โดนลูกหลงไปเลยอะ โอ๊ย โดนอีกแล้ว อะไรวะ เฮ้ย
ดิบ
เห็นฉันเป็นนักวิ่งหรือไงเนี่ยฮะ
อืม อย่าไม่ขึ้น
เห็นฉันเป็นนักวิ่งหรือไงเนี่ย เดี๋ยวแกโดน เดี๋ยวแกโดน
โอ้ยโอ้ย
แกจะทำฉันใช่ไหม แกจะทำฉันใช่ไหม
ไป
เดี๋ยวแก เอ้ย ไอตัวนี้แม่งเล่นเก่งมากอะ แม่งโหดมากอะ โอ๊ย โอ๊ย ฉันตายแน่เลยตายเนี้ย ตีใครไม่ได้เลยไอ้เค เคเดี๋ยวมาเป็นตัวล่อให้เขาหน่อยดิ
ขอโดนตีโอ้ย
<laughs> เคเราจะตายไปด้วยกัน เบบี
โอ้ย
เฮ้ย อยู่ตรงไหนกันหมดเนี่ยคน
ทีไม่มา ทีทีไม่มาโอเค
เตงเขาตายแล้วล่ะบาย
บายบาย
หาคนตีไม่ได้เลย What the fuck อ่ะ
ทำไมดูดูดีใจ
โคตรเซ็งอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ทำเต็มที่สุดยอดเลยนะคะ ไป เราไปดูดีกว่า พี่เคเขาจะถึงรอบไหน
ไอ้ชื่อเหลืองแหล่ลงไป
<laughs> เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาตีเธอน่ะ มาแล้ว อ้าว เธอเป็นด้วย
อ้าว
อ้าว อ้าว อ้าวเค
เหลือง ไอ้เหลืองไอ้เหลืองมานี่มานี่
ทันหรือไม่ทันหรือไม่ <laughs>
มานี่ไม่ต้องหนี หนีไม่รอดหรอก
ยี่สิบห้าวิยี่สิบห้าวิ เธอต้องตีมันตกไปข้างล่าง
โอ้ย
เธอต้องตีมันตกไปข้างล่าง ไม่งั้นเธอจะแพ้แน่นอน สิบสามวิ สิบสอง สิบ เก้ หลังเธอ
เฮ้ยมันแหลกไก่ตัวเนี้ย
เธอจะตายแล้ว สี่ สาม สอง หนึ่ง ดูม
อือ นั่น
Oh my gosh
อ้าวมีเด็กนี่หว่า
มีเด็กคนไทยด้วย เฮ้ย โจ๊กเกอร์
ไป
มีโจ๊กเกอร์ด้วย
โจ๊ก โจ๊กเกอร์
ไปไหนแล้วโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์คะ
นี่นี่นี่
อ๋อ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ คารวะโจ๊กเกอร์ เฮ้ย เด็กบอกอ้วนอ่ะ เด็กบอกเธออ้วนอ่ะเค
บอกคุณหรือเปล่า
<laughs> เด็กบอกเธออ้วนอ่ะเค เขาไม่ได้พิมพ์มาว่า เค เอ็น อ้วนหรือใครอ้วน <laughs>
เอ็นเนี่ยเขา KNcrazy อยู่แล้วเด็กมันจะไม่ทัก KNcrazy ได้ไง
โอ้ ไม่หรอก
เนี่ยคนเก้าแสน sub อะเดี๋ยวเก้าแสนแล้วอะโอ้โหเขา
เอาชิบหายละ
เก้าไม่รอคลิปเลยอะ เกมจะแสนหกอะ
จริงเหรอ
ใช่เอ้ยทำไมมันกระตุกจังเซิร์ฟมันกระตุกแล้ว
<laughs> นั่นดิ เพราะมันกระตุกมากแล้วก็ตีไม่ค่อยโดนใครด้วย <gasps> What the fuck
โอ้ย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 
โอเค เคนรอด เคนรอด อย่ามาตีเคนตกนะ โปรดอย่าตี เค เอ็น โปรดอย่าตี เค เอ็น ฉันพูดนี่เธอไม่เคยจะฟังฉันเลยใช่ไหม
โอ้ยอย่าตีใครเขาอย่าทำเขา อย่าทำเขา
ฉันพูดนี่เธอไม่เคยจะฟังเลยใช่ไหม พวกเด็กบ้า โอ้โห ที เอ็น ที ต่อหน้าต่อตา
แบบนี้น่าจะปลอดภัยอยู่
โอ้ my gosh โอ้ my อ้า
<laughs> เอ็นตายแล้ว
ไม่น่าลงมาเลย สี่ สี่วินาที เคนรอด เคนรอด
ไอเด็กเขาไม่อยู่
เคนรอด <laughs>
เด็ก มองหน้าเราเดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นน้องๆเข้ามาอยู่ใกล้พี่นี่มา
อย่าตีดิวะ เห็นว่าเป็น YouTube มึงก็ไล่ตีกันจังแล้วขอกูขึ้นหน่อยดิ นั่นไง มึงจะตีกูใช่ไหม มึงจะตีกูใช่ไหมฮะ
เขาเห็นแต่ว่าเป็น YouTube อ่ะ
เห็นดิ ว าย ที อ่ะ เธอแท็บดูดิ
เออเอ้ย
เนี่ยไล่ตีเราใหญ่เลยเนี่ย ไล่ตีเราใหญ่เลยเนี่ย เนี่ย มันจะเอาให้เราตายจริงๆนะเนี่ย
ไม่มีไม่มีนี่ ไม่ไม่มีขึ้นนะ
มันรู้ มันเห็นสีไง สีส้มปะล่ะชื่อเราอ่ะ
อะไรโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
ชื่อเรามันเป็นสีส้มใช่ไหมล่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
ดูดิ คนนี้โคตรเกลียนเราอ่ะ
โจ๊กเกอร์เกียร์เราโดนตีตกแล้วเด็กช่วย <laughs>
อันนี้ก็เกลียนเราเหมือนกัน
ตีลงไป
ไม่ยอมไปไหนจากเราเลยเนี่ย ดูมัน
ใจเย็นเนี่ยหัวร้อนนี่ช่วงนี้เป็นไรหัวร้อนจังเลย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ช่วงนี้น่าจะเกิดอาการวิงวิง เธอจะรักกันจริงหรือเปล่า ว่าตายด้วยกันเถอะเธอ ตายด้วยกันเถอะเธอ ตายด้วยกันเถอะ โอ้ my god
ใช่ เด็กถ้าน้องคนนี้เป็นระเบิดแล้วมาตีพี่นะพี่จะด่าออกคลิปเลยนะ
พี่จะเอา
นั่นอย่าว่าแล้ว
ตีไหม
เช่นอย่าโดนตีกูทำไมมึงเอาไป
<laughs> เค ต้องตีให้น้องเขาออกไปข้างล่าง เออ ตีไว้ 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 ให้น้องเขาตกลงไป ไม่งั้นเธอก็ต้องรีบตี แล้วก็รีบกระโดดไปข้างล่าง ไม่ทันแล้วล่ะ สู้เขาเค
ลงไปลงไปออกไป
โดนเกรียนเหมือนคนเมื่อกี้เลย เออตีลงไป
ออกไป
ตีลงไป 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 ตีลงไป
ออกไป
ตีลงไปตีลงไป
ออกไป
ไปไปเธอวิ่งหนีเลย
<laughs>
เขารอเหลือสิบวิเธอวิ่งวิ่งเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วอย่าให้น้องตีได้เจ็ดวิแปดหกห้าสี่สามเค เคไม่งั้นเธอก็ต้องให้น้องเขาตายไปด้วยเคหลบเออโอเค โอ้ย
ไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้อง
<laughs> ลุ้นมากฉี่แทบแตกกันเลยทีเดียว
เคได้เป็นไหม
<laughs> อ่าหลบไปเค
ไปแอบที่เดิม
<laughs>
น้องเขาด่าเราหรือเปล่า
ไม่รู้โนบไม่ใช่นะ
<laughs> เรื่องของน้องแล้วกันนะ
นี่ไงพี่พีแพ้แน่ๆอันเนี้ยด่า
ไม่ เธอบอกว่าเดมไม่ <laughs> นะครับน้องชยะโดนน้องดูคลิปอยู่น้องจำไว้เลยครับว่าน้องทำอะไรที่ผิดพลาดแล้วนะมาตีพี่นะครับ แต่น้องจะวิ่งไปตีคนอื่นนะครับ น้องรอดไปแล้ว <laughs> เออ อ้าวลาแล้วเหรอ มา
ชิวๆไปชิวๆไป ยกเว้นน่าจะมารวม
อีกเจ็ดน่าจะอย่างมันน่าจะเหลือหกมั้งห้ามันรวม อืมเนี่ยเห็นไหมเป็นรวม
อืมโอเค
เขาตีกันอยู่บน
ตอนนี้มีคนเป็น ที เอ็น ที คนเดียวแต่ว่าตีกันไปตีกันมา
เนี่ยใช่ไหมที่มันตีกันอยู่สองคนปะ
ใช่ใช่ใช่เป็นคนเดียวไง
ต่ำ
มันเลยตีกันสองคน <laughs> ป๊อแปะป๊อแปะมาดูกันดีกว่านะคะว่าใครจะตาย
ไป
<laughs> ไม่งั้นก็ตายสองคนค่ะ ดูกันดีกว่านะคะจะมีคนรอดหรือไม่
ตอนนี้ มี มี มาแล้วคนหนึ่ง นี่คนนี้
อุ๊ยผู้หญิงตกไปแล้วอ่ะ ไม่ทันแล้ว
ใครตก เหรอ
คนมี เอ็น ที ตกลงไปแล้วแต่ว่าเขากำลังจะเอ้าไม่ทัน <laughs> เขากำลังจะขึ้นมาแต่ไม่ทัน
<laughs> ข้อเสียของเกมนี้คือมันมีชื่อครับมันมีชื่อขึ้นก็เลยไม่ค่อยดี
ใช่
หาตัวง่ายไปหน่อยโอ้ย โอ้ยชิบหายแล้ว
เย้เร็ว เอ๊ะตีเขาแล้วก็หลบหนีเออวิ่งไปวิ่งไปคนนี้นิ่ง
นี่ครับ
คนเป็นดีดีนิ่งเลยยืนนิ่งเลยกำลังตามขึ้นไปนะระวังตูดด้วย
โอ้ยตูดแตก <laughs>
<laughs> ระวังตามเธอติดๆเลยนะเค เคระวัง <laughs> มาตีกันอัดมุม เคตีเขาเฮ้ยไม่ทันแล้วเคเฮ้ยโดดลงไปตามไป
อากาศ <laughs>
<laughs> ตายกลางอากาศ
โอเคครับนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ขำๆกันไปนะครับ อาจจะยังไม่ฮาสุดเท่าไหร่นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ
<laughs>
ก็ยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่แต่ก็พยายามอัดคลิปไว้ให้น้องๆดูกันนะครับก็
ครับผม
เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาดูชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบายค่ะ
บาย